วันนี้ครับอาหารที่ผมจะมากินเนี่ยก็จะเป็นอาหารสำหรับออกกำลังกายเพื่อจะมีซิกแพค เฮ้ยผักดีมากผักกรอบมาก <coughs> ไม่ไหว โอเคครับผมทุกคนก็กราบสวัสดีสวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกคนด้วยนะครับผมเป็ดนะครับ ทุกคนครับ คือหลังจากที่ผมเนี่ยได้ทำ challenge กินตามคนท้องไปครับก็มีแบบน้องๆเด็กจิ๋วหลายๆคนนะครับคอมเมนต์เข้ามากันเยอะมากครับทั้งแบบใน YouTube ทั้งแบบในแฟนเพจทั้งแบบ inbox Facebook ผมหรือแม้กระทั่ง IG ครับคือแบบมีน้องๆหลายๆคนเนี่ยคอมเมนต์มาเยอะมากครับว่าแบบเนี่ยพี่เป็ดอยากให้พี่เป็ดแบบลองกินอาหารตามนักกล้ามมั่งจังหรือแบบนักเพาะกายอะไรเงี้ยคือแบบอยากรู้ว่าแบบ1วันอะไรเงี้ยนักกล้ามคนที่ออกกำลังกายเขากินอะไรมั่งช่วงนี้แบบไม่ได้ไปไหนอยากออกกำลังกายอยู่ที่บ้านเลยอยากรู้ว่าแบบเนี่ยเขากินอะไรจะกินตามและหลังจากที่แบบผมได้รับ request หรือแบบคำร้องจากน้องๆเด็กจิ๋วหลายๆคนเนี่ยผมก็ไปทำการศึกษาข้อมูลครับพวกคนที่แบบออกกำลังกายเขากินอะไรกันมั่งและจากที่ผมเนี่ยได้ไปเรียนต่อปริญญาเอกเกี่ยวกับด้านออกกำลังกายนะครับผมก็ได้ข้อมูลมาว่าไออาหารสำหรับพวกคนออกกำลังกายหรือแบบคนนักเล่นกงเล่นกล้ามเพาะกายอะไรเงี้ยมีเยอะมากแม่กูจะอธิบายไงดีวะ <laughs> มันไม่ตายตัวทุกคนคือต้องบอกงี้คนออกกำลังกายอ่ะเขามีหลายแบบมากครับบางคนเนี่ยออกเพื่อแบบแข็งแรงบางคนออกเพื่อแบบเพิ่มน้ำหนักอยากได้กล้ามบางคนแบบตัวใหญ่แล้วออกกำลังกายเพื่อลดน้ำหนักเพื่อแบบให้กล้ามใหญ่ขึ้นอะไรเงี้ยคือมันมีหลายแบบมากครับซึ่งอันนี้เนี่ยถ้าเกิดจะให้ลงรายละเอียดอ่ะคือมันจะยาวผมก็มานั่งคิดดูครับว่าแบบเนี่ยพวกแบบวัยรุ่นอาบูดาบีประเทศไทยเนี่ยชอบออกกำลังกายแบบไหนอะไรเงี้ยก็ไปทำการวิจัยมาประมาณ8ปีครับส่วนใหญ่เนี่ยจุดประสงค์ของคนที่แบบจะออกกำลังกายอ่ะคือจริงอ่ะอยากให้แบบหุ่นดีครับหรือจะพูดให้ง่ายๆก็คือแบบมีซิกแพค คือแบบคนมีซิกแพคมันเท่ใช่ไหมแบบไปข้างนอกก็ถอดเสื้อโชว์ซิกแพคแบบ อะไรประมาณนั้นเพราะฉะนั้นวันนี้ครับอาหารที่ผมจะมากินเนี่ยก็จะเป็นอาหารสำหรับคนที่แบบออกกำลังกายเพื่อจะมีซิกแพคนะครับซึ่งผมเนี่ยก็ได้ไปเจอตารางอาหารตารางหนึ่งครับในอินเทอร์เน็ตมานี่เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนี่ครับ คือผมไปเจอมาครับตารางนี้คือดีมากเขาบอกหมดเลยครับว่า1อาทิตย์เนี่ยควรกินอะไรบ้างและในแต่ละมื้อแต่ละวันเนี่ยไม่ซ้ำกันเลยครับคืออันนี้ดีมากมีเรื่องกินเยอะมากครับเพราะฉะนั้นครับวันนี้เดี๋ยวผมจะมาลองกินตามตารางอาหารนี้แล้วกันเดี๋ยวเรามาดูกันว่าแบบเนี่ยกินอาหารตามสไตล์แบบคนออกกำลังกายเนี่ยมันจะทรมานไหมมันจะแบบไม่มีความสุขหรือเปล่าเพราะจากที่ผมได้ยินมาเนี่ยผมได้ยินมาเยอะครับเขาบอกว่าแบบเนี่ยออกกำลังกายแล้วแบบได้กินอาหารไม่อร่อยมันแบบมันไม่ถูกปากมันรสชาติจืดชืดมันแบบไม่อร่อยมากเลยดูแบบมันแบบไม่มีชีวิตชีวาอ่ะก็เดี๋ยววันนี้เรามาลองพิสูจน์กันว่าถ้าเกิดเรากินอาหารตามแบบคนออกกำลังกายเพื่อที่แบบมีซิกแพคเนี่ยเราจะมีความสุขไหมและอาหารแต่ละอย่างมันจะน่ากินหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับสำหรับมื้อแรกนะครับอาหารเช้านะครับมีให้ผมเลือกเยอะมากแต่ละวันนะครับแต่ว่ามีไข่คนต้มเลือดหมูข้าวต้มกุ้งแกงจืดเต้าหู้แซนด์วิชทูน่าข้าวไข่ข้นคือจากที่อยู่เนี่ยตอนเช้าจะเป็นอะไรที่แบบง่ายๆนะเบาๆท้องครับแต่มีเมนูหนึ่งที่แบบเตะตาผมมากนั่นก็คือไข่ข้นบวกไก่สับครับไม่รู้ทำไมพออ่านเมนูนี้ปุ๊บรู้สึกแบบน้ำลายไหลอยากกินขึ้นมาครับอ่ะก็เดี๋ยวมื้อเช้าเนี่ยเราจะจัดข้าวไข่ข้นบวกไก่สับนะครับก็เดี๋ยวขอตัวสั่งก่อนแล้วกัน โอเคครับทุกคนตอนนี้เนี่ยข้าวไข่ข้นหมูสับก็มาถึงผมเรียบร้อยแล้วนี่คือหน้าตานี่คือข้าวไข่ข้นหมูสับครับก็เอ้ยไม่ใช่หมูสับดิไก่สับใช่ไหมแล้วก็ที่ร้านมีน้ำจิ้มมีมาให้ก็น้ำจิ้มลงไปเพื่อเพิ่มแบบรสชาติหน่อยเมนูนี้นะครับบอกเลยว่าไม่ต้องเรียนผู้ออกกำลังกายเยอะก็รู้ครับว่าเมนูเนี่ยมันให้โปรตีนเยอะครับมีทั้งแบบไข่มีทั้งแบบไก่สับใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวขอลองกินก่อนไม่รู้ว่าไก่สับในที่เนี่ยคืออกไก่หรือเปล่าจริงๆมื้อนี้ก็ไม่แย่นะทุกคนดูแบบน่ากินนะเนี่ยดูน่ากินปะนี่ครับทุกคนดูน่ากินปะเนี่ยน่ากินนะน่ากินอยู่นะลองชิมดิ เฮ้ยอร่อยปะ แต่ไม่เหมือนที่คิดไว้นะคือตอนแรกที่คิดไว้อะจะเป็นแบบไข่ข้นอะคล้ายๆไข่เจียวทุกคนบอกไว้อะแล้วก็มีไก่อะไรเงี้ยแต่นี่มันเป็นแบบข้าวกับไข่ผัดรวมกันอะอันนี้คือไข่ข้นเหรอวะหรือกูเข้าใจผิดมาตลอดเลยวะหรือว่าเพราะมันเป็นอาหารเพื่อสุขภาพครับมันเลยแบบไม่ได้เป็นงั้นเกี่ยวปะวะ ไม่แย่อร่อยเลยแล้ววันนี้กูต้องออกกำลังกายไปเนี่ย เรากินอาหารตามคนนักกล้ามต้องออกกำลังกายปะอันนี้เป็นความรู้แล้วกันนะครับเด็กๆสำหรับคนที่แบบอยากออกกำลังกายนะที่แบบอยากหุ่นดีอยากมีกล้ามอะไรเงี้ยเท่าที่ไปศึกษามาเนี่ยเขาบอกว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในการที่แบบทำให้เราแบบหุ่นดีหรือมีกล้ามหรือแบบกล้ามใหญ่นู่นนั่นอะไรเงี้ย 60% เนี่ยมันสำคัญที่อาหารการกินนะเว้ยการออกกำลังกายอ่ะมันเป็นแค่แบบ 40% อ่ะที่แบบจะทำให้แบบเราหุ่นดีอะไรเงี้ยคือเอาง่ายๆถ้าเกิดเราออกกำลังกายแทบตายครับแบบเล่นถูกท่าโอ้ยกเวทปั๊ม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 แต่เราแบบกินอาหารไม่ถูกหลักกินอาหารไม่มีประโยชน์กินแบบของทอดอะไรเงี้ยถ้าเราทำแบบนั้นอ่ะต่อให้เราออกกำลังกายแทบตายอ่ะหุ่นเรามันก็แบบไม่ได้แบบเปลี่ยนแปลงอะไรมากมายนะครับคืออาหารสำคัญมากครับในการออกกำลังกายนะใครที่แบบอยากมีกล้ามอะไรเงี้ยก็ศึกษาดีๆว่าแบบควรกินอะไรอะไรเงี้ย แต่เสียดายผักน้อยไปหน่อยอ่ะก็เดี๋ยวเขาต้องกินก่อนละกันแล้วเดี๋ยวมาเจออีกทีหนึ่งตอนบ่ายครับเดี๋ยวไปดูกันว่ามื้อบ่ายเนี่ยกินอะไรดีมันจะอร่อยหรือเปล่าอะไรเงี้ยเดี๋ยวมาดูกัน โอเคครับทุกคนก็ตอนนี้นะครับก็เวลาประมาณบ่าย 2นะครับเดี๋ยวเรามาสั่งอาหารกลางวันกันเอ้ยแต่จริงๆอ่ะเรากินช้าครับจริงๆอ่ะเราควรกินตั้งแต่เที่ยงเว้ยมันจะค่อนข้างซีเรียสกับแบบเวลาในการกินอาหารครับมื้อเช้าเนี่ยก็คือต้องกินเช้าๆเลยแบบ 7-8 โมงอะไรเงี้ยแล้วเที่ยงกินอีกมื้อตอนเย็นแล้วก็มีก่อนออกกำลังกายแล้วก็มีหลังออกกำลังกายอะไรเงี้ยคือส่วนใหญ่เนี่ยพวกคนที่ออกกำลังกายเนี่ยเขาจะกินอาหารมากกว่า3มื้อครับแต่ว่าซึ่งในตารางเนี่ยมันมีให้กิน5มื้อครับมันจะมีมื้อเช้ากลางวันเย็นแล้วก็ก่อนออกกำลังกายแล้วก็หลังออกกำลังกายใช่ไหมแต่ที่ผมกินช้าไปเนี่ยเพราะว่าผมยังไม่หิวครับตอนเที่ยงอ่ะคือตอนเช้าผมซัดไปเยอะครับก็เลยได้กินตอนบ่าย 2ก็สำหรับมื้อเที่ยงหรือมื้อบ่ายนะครับมันมีเมนูหนึ่งครับที่ผมอยากกินมากนั่นก็คือสเต็กไก่ย่างบวกสเต็กผักครับย้ำนะครับสเต็กไก่ย่างนะไม่ได้ไก่ทอดนะเดี๋ยวขอตัวสั่งสเต็กไก่ย่างก่อนแล้วกันนะครับสั่งแป๊บ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอเคครับทุกคนตอนนี้เนี่ยสเต็กไก่ย่างเนี่ยมาอยู่หน้าผมเรียบร้อยแล้วนี่หน้าตาครับหน้าตาโอเคนะแต่มันอาจจะแบบกระปล่อยหลอยนิดนึงครับเพราะว่าเรายังไม่มีผักคือในตารางเนี่ยในเว็บเนี่ยเขาบอกว่าต้องมีสลัดด้วยนี่เราก็เลยมีสลัดครับเพิ่มผักลงไปหน่อยแล้วก็จริงๆครับทุกคนนี่ร้านนะเขาแถมนี่มาให้ครับทุกคนพวกแบบขนมปังกระเทียมหรือไม่ก็แบบเฟรนช์ฟรายอะไรเงี้ยเขาแถมมาครับแต่ผมรู้สึกว่าเฟรนช์ฟรายเนี่ยมันไม่มีประโยชน์ต่อร่างกายครับมันแบบมันของทอดอ่ะเข้าใจไหมคือผมมาคิดว่าถ้าเกิดเราแบบต้องการมีซิกแพคเนี่ยเราควรเลี่ยงของทอดเราต้องกินอาหารที่แบบไขมันค่อนข้างน้อยครับน่าใช่ไหมน่าใช่กูคิดว่างั้นแล้วก็ที่ร้านครับมีน้ำจิ้มนี้มาให้ครับทุกคนนี่จะเป็นน้ำจิ้มแจ่วนะครับมาเดี๋ยวเรามาชิมน้ำจิ้มกันครับทุกคนน้ำจิ้ม มันเป็นแจ่วที่แบบแจ่วสำเร็จรูปอะแจ่วแบบไม่ได้ทำเองอะแจ่วจากโรงงานอะอ่ะก็มื้อนี้นะครับผมคิดว่าค่อนข้างดีครับสำหรับคนที่แบบออกกำลังกายหรือคนที่แบบต้องการมีซิกแพคนะประโยชน์เนี่ยค่อนข้างครบครับมีทั้งโปรตีนจากไก่ครับแล้วก็มีแบบพวกแบบอะไรวะ <laughs> อะไรวะเนี่ยผักมีอะไรนะข้าวแป้งน้ำตาลเผือกมัน1โปรตีน2คาร์โบไฮเดรตข้าวแป้งน้ำตาลเผือกมันไม่ใช่ อะไรวะไอเป็ดทำไมมึงโง่อย่างนี้วะมึงจะไม่รู้ไม่ได้นะเว้ยเป็ดว่าอาหาร5หมู่เนี่ยมันมีอะไรบ้างอันแรกครับหมู่1เนี่ยมีโปรตีนนะครับโปรตีนก็คือพวกเนื้อสัตว์2เนี่ยคือคาร์โบไฮเดรตข้าวแป้งน้ำตาลเผือกมันใช่ไหม3เนี่ยคือเกลือแร่ครับพวกพืชผัก4วิตามินครับจากผลไม้5เนี่ยไขมันครับตามนั้นครับแต่ว่ามื้อนี้เนี่ยมันไม่ครบ5หมู่ครับแต่ว่าก็มีประโยชน์แหละเพราะมีผักมีเนื้อเดี๋ยวชิมดิ นี่ครับ อร่อยนะ อย่าลืมกินผักด้วยนะอย่ากินผักด้วยเดี๋ยวอึไม่ออก เฮ้ยผักดีมากผักกรอบมาก เฟรนช์ฟรายสักหน่อยไหม เฟรนช์ฟรายก็น่ากินนะขอหนึ่งชิ้นแล้วกัน ออกกำลังกายเพื่อซิกแพคนะเว้ยเนี่ยกินเฟรนช์ฟรายได้เหรอวะแต่หนึ่งชิ้นได้หรอกมั้งหนึ่งชิ้นนะเนาะหนึ่งชิ้นเนาะน้องๆเฟรนช์ฟรายหน่อยละกัน นี่อะไรวะชิ้นเดียววะ กิเลสมาแล้วทุกคนก็เดี๋ยวขอตัวกินก่อนแล้วกันแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเวลาบ่าย 2ใช่ไหมถ้าแบบคนปกตินะจะกินอีกทีนึงเนี่ยคือมื้อเย็นๆหรือดึกๆครับแต่ว่ามันมีนี่ด้วยอาหารที่เราต้องกินก่อนออกกำลังกายและหลังออกกำลังกายครับก็เดี๋ยวมาเจอกันอีกทีนึงสักแบบชั่วโมง2ชั่วโมงแล้วกันเดี๋ยวเรามาดูกันว่าพวกแบบนักกล้ามอะไรเงี้ยเขากินอะไรกันก็เดี๋ยวเจอกันครับกินกัน โอเคครับทุกคนตอนนี้เนี่ยก็เวลา 7 นาฬิกานะครับ21 นาทีหรือว่า 5:21 นะครับคือผมเนี่ยคิดว่าแบบไหนๆเนี่ยเราก็แบบกินอาหารตามคนออกกำลังกายตามพวกนักกล้ามใช่ไหมวันนี้ผมก็เลยกะออกกำลังกายด้วยเลยครับแต่ว่าก่อนออกกำลังกายครับในตารางเนี่ยเขาบอกว่าเราต้องกินอาหารครับทุกคนซึ่งในตารางเนี่ยมีให้เลือกเยอะมากครับแต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นพวกแบบผลไม้หรือแบบอะไรที่แบบกินง่ายๆครับอย่างเช่นกล้วยหอมนมจืดอะไรเงี้ยนมจืดกล้วยหอมอะไรเงี้ยแต่ว่าผมเลือกที่จะสั่งนี่มาครับทุกคนนี่จะเป็นอันนี้เป็นแบบฟักทองนึ่งนะครับในตารางเขามีอยู่เดี๋ยวเรามากินฟักทองนึ่งกันครับแล้วก็เดี๋ยวจะไปออกกำลังกายสักแบบวิดพื้นสักหน่อยครับสักแบบ10-15 ทีอะไรเงี้ย จืดครับไม่มีอะไรมากโค้กเลยครับไม่อร่อยเลย <coughs> ไม่ไหว แต่เดี๋ยวจะบอกประโยชน์ของฟักทองครับคือฟักทองเนี่ยมันเป็นผักที่ดีครับเป็นแบบผลไม้หรือผักวะเอาง่ายๆมันมีประโยชน์ละกันแล้วที่สำคัญเนี่ยมันอยู่ท้องกินแล้วแบบมันทำให้แบบเรามีแรงในการออกกำลังกายเลยมาไหมเนี่ยแต่ก็ต้องกินนะวะสั่งมาแล้วอ่ะไม่งั้นเราไม่มีแรงในการออกกำลังกายครับ ไม่ไหวโอ้โห น้ำตาซึมเลยอ่ะก็กินเท่านี้พอแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวเรามาเจออีกทีนึงจะเป็นมื้อหลังออกกำลังกายครับเดี๋ยวมาดูกันว่ามื้อหลังออกกำลังกายเนี่ยเรากินอะไรดีอันนี้ดีมากนะสำหรับผู้ชายคนไหนที่แบบอยากออกกำลังกายอะไรเงี้ยพอดีว่าผมไปเจอในเน็ตมาครับเป็นแบบที่วิดพื้นครับเนี่ยเป็นแบบดีนะเดี๋ยวมาแบบลองเล่นให้ดูนิดนึงอันนี้เขาไม่ได้จ่ายกูนะเนี่ยครับทุกคนมันเป็นอย่างนี้ไว้ทุกคนเนี่ยมันจะมีบอกเลยครับสีฟ้าเห็นไหมจะเป็นเชสจะเป็นอกนะครับสีแดงจะเป็นไหล่นะครับสีเหลืองก็เป็นหลัง สีเขียวก็เป็น triceps triceps ก็คือแบบไอ้กล้ามตรงเนี้ย triceps ก็คือกล้ามตรงเนี้ยเนี่ยไอ้กล้ามแขนที่แบบคนชอบเบ่งกันนะวิธีเล่นง่ายๆครับเหมือนวันนี้ปุ๊บเราอยากเล่นอะไรอะเราอยากเล่นอกใช่ไหมเราก็เนี่ยสีฟ้ากับสีฟ้าครับเนี่ยเนี่ยแล้วก็แบบอาจจะอย่างนี้ได้อกนู่นได้อกนี่มีหลายอกครับคร่าวๆประมาณนี้ก็ไปหาลองซื้อได้ครับผมซื้อจาก Shopee ครับราคาไม่กี่ร้อยช่วยออกกำลังกายได้ดีครับช่วงนี้ว่าจะออกกำลังกายหน่อยเพราะว่างก็เดี๋ยวผมขอตัวออกกำลังกายแล้วกันแล้วเดี๋ยวเจออีกมื้อนึงหลังออกกำลังกายครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้เนี่ยผมก็ได้ทำการออกกำลังกายเสร็จเรียบร้อยแล้วรู้สึกก็แบบ ห้องน้ำไปทางไหนครับทางนี้ครับทางนี้ครับทางโน้นครับทางนั้นครับผมรู้สึกว่าตอนเนี้ยร่างกายผมรู้สึกกระปรี้กระเปร่ามากครับ ออกกำลังกายวิดพื้นวิดพื้น ก็หลังจากที่เราออกกำลังกายไปนะครับเราก็ต้องมากินอาหารอีกรอบหนึ่งเพราะอะไรเพราะในตารางเขาบอกไว้ครับจากเหล่าอาหารที่ผมได้ดูนะครับในตารางเนี่ยมันมีให้เลือกเยอะมากครับไม่ว่าจะเป็นไข่ต้มไข่ตุ๋นไข่ต้มบวกโยเกิร์ตไข่ต้มบวกผักต้มอะไรเงี้ยคือส่วนใหญ่หลักๆเนี่ยไข่ต้มเยอะแต่ไข่ต้มเนี่ยไม่กินเพราะขี้เกียจต้มแค่นั้นครับผมก็เลยทำการสั่งไข่ตุ๋นมากินละกันเดี๋ยวขอกินเพิ่มกล้ามหน่อยวะเอาวะเป็ดวะ เบ่งจะเหนื่อยแล้วอ่ะก็เดี๋ยวเจอกันตอนอาหารมาครับเจอกัน เฮ้ย โอเคครับทุกคนตอนนี้เนี่ยไข่ตุ๋นก็มาถึงผมเรียบร้อยแล้วในตารางเขาให้กินแต่ไข่ตุ๋นแต่ไม่มีข้าวนะครับทุกคนเพราะอะไรอันนี้คือเดาเอานะเขาน่ากลัวจะแบบถ้าเกิดเรากินไข่ตุ๋นพร้อมข้าวเนี่ยเราน่าจะอิ่มครับแล้วทำให้แบบเราเนี่ยจะกินมื้อตอนกลางคืนไม่ได้เขาก็เลยให้กินแค่ไข่ตุ๋นน่าจะอย่างนั้นนะนี่ผมก็ทำการซื้อไข่ตุ๋นมาแล้วเรียบร้อยแล้วครับ อันนี้คือมื้อที่4ของวันเฮ้ยคือเอาจริงกินเยอะมากนะอันนี้ขนาดแบบสูตรแบบซิกแพคนะถ้าแบบสูตรแบบเร่งกล้ามเนื้อให้แบบมันโตๆอะไรเงี้ยน่าจะต้องกินเยอะกว่านี้ครับคือเท่าที่สังเกตอะคนที่ออกกำลังกายต้องกินเยอะครับแต่ว่าไม่ได้กินเยอะแบบมื้อนึงกินแบบ 4-5 จานอะไรเงี้ยไม่ใช่ครับคือเขาซอยเป็นแบบเป็นมื้อๆแบบอาจจะแบบปกติ3มื้อใช่ไหมแล้วก็แบบเพิ่มมื้อแบบกินพวกแบบเล็กๆน้อยๆพวกไข่นู่นไข่นี่ไข่นั่นไปอีก 2-3 มื้ออะไรเงี้ยอันนี้เท่าที่สังเกตนะคืออันนี้คืออาหารหลังออกกำลังกายนะไข่ตุ๋นอันดับแรกเลยอะมีประโยชน์ไม่อ้วนด้วยเพราะแบบไม่มีน้ำมันใช่ไหมและที่สำคัญเนี่ยมันกินแป๊บนึงมันก็หิวแล้วครับเพราะอะไรเพราะนี่มีข้าวนี่ก็เป็นไข่ตุ๋นทั่วไปนะไม่มีอะไรมากเนี่ยทุกคนไข่ตุ๋นทั่วไปที่เรากินกันเลยเนี่ย อร่อยปะ เขารู้สึกดีอะคือกินหลังออกกำลังกายคือรู้สึกดีมากครับไม่รู้ว่าเพราะออกกำลังกายหรือเปล่านะแต่หลังจากที่ผมไปออกกำลังกายแล้วมากินอะผมรู้สึกว่ามื้อเนี่ยมันอร่อยมากกว่าเดิมเว้ยอร่อยเพิ่มขึ้นแบบ 2-3 เท่าอะใครที่ไม่เชื่อลองดูครับลองไปออกกำลังกายและออกกำลังกายเสร็จเนี่ยลองหาอะไรกินดูแบบอร่อยขึ้นจริงเว้ย อ่ะก็เดี๋ยวขอตัวกินก่อนแล้วกันทุกคนเดี๋ยวเจอกันทีนึงอ่ะมื้อสุดท้ายเลยหน้าดึกๆครับแต่เดี๋ยวผมน่าจะต้องรีบสั่งก่อนเพราะว่าเดี๋ยวร้านปิดครับอ่ะก็เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามื้อดึกเนี่ยเราจะกินอะไรสลัดน้ำใสอกไก่สลัดเหรอกินไปแล้วอ่ะปลานึ่งคือแก่มีก้างเยอะเอ้ยทุกคนมีนี่มียำวุ้นเส้นครับยำวุ้นเส้นไก่สับก็เดี๋ยวมื้อสุดท้ายเนี่ยเรากินนี่ดีกว่าเดี๋ยวเจอกันทีมื้อดึกครับ ก็กราบสวัสดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยตอนดึกอีกรอบเลยนะครับตอนนี้เวลาค่อนข้างดึกครับ 4 ทุ่มกว่าๆและก็นี่อย่างที่บอกไปคือผมอะได้สั่งอาหารมาตั้งแต่ตอนประมาณ1 ทุ่มเลยครับนี่จะเป็นมื้อสุดท้ายที่เราจะมากินกันนะครับทุกคนสำหรับ challenge กินอาหารตามนักกล้าม 24 ชั่วโมงนะครับมื้อสุดท้ายของเราครับเป็นอาหารที่ผมค่อนข้างคาดหวังนะครับอันนี้เดี๋ยวแกให้ดูทีเดียวอันนี้เป็นวุ้นเส้นนะครับอันนี้เป็นไก่ครับเห็นไหมเป็นไก่สับนะครับ แล้วก็ต่อไปเนี่ยจะมีพวกผักครับนี่พวกแบบพืชผักสวนครัวนะครับนี่มีผักนู่นผักนี่ผักนั่น หลายๆคนคงรู้ใช่ไหมว่าคืออะไรนี่แล้วก็มีผักอีกอย่างหนึ่งครับมีผักอีกรอบมีผักซ้อนผักครับเทดีเทดีเดี๋ยวมันหกเป็นไงเห็นหน้าตาคงรู้ใช่ไหมคืออะไรใช่ครับอันนี้ก็คือยำครับยำวุ้นเส้นไก่สับนะครับอันนี้ก็เป็นน้ำยำนะครับจากที่ผมกินมานะครับไม่มีของทอดเลยถ้าจะมีเนี่ยมันก็จะเป็นอันที่แถมมาจากสเต็กไก่ครับที่เป็นเฟรนช์ฟรายอะไรเงี้ยแต่นั้นคือผมก็มีแอบกินไปนิดนึงแหละถ้ายอมรับความจริงอ่ะมีแอบกินไปนิดหน่อยครับ 2-3 ชิ้นครับหลังจากปิดกล้องอ่ะแต่กินแค่นั้นจริงครับไม่ได้กินมากกว่านั้นเลยนี่ครับหน้าตายำครับยำวุ้นเส้นไก่สับนะครับหน้าตาน่ากินนะนี่ยำวุ้นเส้นครับไหนลองชิมร้านนี้ แซ่บหลาย โอ้โห เอาจริงวันนี้ผมได้ความรู้เยอะมากเลยครับคือจริงๆเนี่ยผมคิดมาเสมอครับว่าการที่เราแบบคุมอาหารออกกำลังกายอะไรเงี้ยเราจะไม่ได้กินอาหารอร่อยเว้ยเราจะได้กินแต่พวกแบบจืดๆพวกแบบอกไก่ทอดอกไก่อะไรเงี้ยไม่ใช่เลยครับมีทั้งวันไม่มีอกไก่เลยนะไก่ที่กินเนี่ยไก่ธรรมดาเลยนะคือแบบไม่ได้อกไก่อะคือถ้าอกไก่อะไก่ธรรมดามันต่างกันนะเว้ยทุกคนอกไก่มันจะแบบเหนียวๆเขาแบบแห้งๆอะไรเงี้ยแต่นี่คือไก่ธรรมดาทั่วไปเลยครับ อร่อยมีประโยชน์มีผักมีอะไรมีเนื้อครบครับไม่อ้วนด้วยเพราะไม่มีน้ำมันแล้วก็ผมขอเป็นกำลังใจให้กับคนที่ออกกำลังกายแล้วกันนะครับก็อย่างที่บอกไปสำคัญสุดเนี่ยคือเรื่องอาหารนะครับควรเลือกอาหารที่แบบมีประโยชน์และสิ่งที่น่ากลัวที่สุดสำหรับคนออกกำลังกายนะครับที่แบบอยากแบบสร้างกล้ามเนื้ออะไรเงี้ยก็คือพวกแบบน้ำมันครับพวกแบบของทอดอะไรเงี้ยแต่จริงๆเนี่ยถ้าอยากแบบรู้แบบละเอียดจริงเนี่ยผมแนะนำให้ไปศึกษาเพิ่มเติมดูก่อนคือจริงๆเนี่ยเกี่ยวเรื่องอาหารในการกินมาเนี่ยเท่าที่ผมแบบไปหาข้อมูลมาเนี่ยคือมันเยอะมากครับคือมันลึกมากแต่ละคนเนี่ยจะกินไม่เหมือนกันซึ่งอันนี้เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนนะครับว่าออกกำลังกายเพื่อจุดประสงค์อะไรบางคนก็อาจจะเพิ่มน้ำหนักแบบผมเนี่ยผมตัวเล็กก็อาจจะเพิ่มน้ำหนักใช่ไหมล่ะผมก็อาจจะกินเยอะอะไรเงี้ยแล้วก็สำหรับใครนะที่คิดว่าแบบเนี่ยถ้าเกิดเราออกกำลังกายแล้วกลัวแบบเราจะแบบไม่มีความสุขเพราะจะไม่ได้กินของอร่อยๆอะไรเงี้ยอันนี้บอกเลยว่าไม่เป็นความจริงครับเพราะอย่างที่คุณเห็นกันวันนี้สิ่งที่ผมกินแต่ละอย่างก็คืออร่อยเลยมีรสชาติครับแบบอร่อยแบบเฟี้ยวเลยอ่ะไม่ได้เป็นอาหารที่จืดแบบไม่ใช่ครับมีความสุขวันนี้ แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคนที่ออกกำลังกายแล้วก็คุมอาหารนะครับก็สู้ๆนะครับขอให้ไปถึงเป้าหมายให้ได้ไวๆสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้พอแล้วกันเดี๋ยวขอตัวกินก่อนแซ่บหลายแต่ว่าดูทรงแล้วคืนนี้น่าแสบดักแน่เลยเป็ดสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้พอแล้วนะครับสุดท้ายนี้ไม่ว่ามาจะแค่ไหนสวยก็ต้องแพ้ลาครับว่า ลาไปก่อนทุกคนบ๊ายบาย สู้ๆครับไปออกกำลังกายบุย